ใช้เนี่ยอ๋อ เฮีย อ่าโอ้โหต้องว่ายน้ำด้วยเหรอ swimming and jogging นะเออ เจ็ดวิเจ็ดวิ ขอร้องน้อยขอร้องน้อยไปไม่รู้พี่
ไปไหนพี่
โอ้ยกูโดนกิน
อ้าว
อ่าโดนกินแล้วก็ออกมาทางข้างบนหัวนะมาทางน้ำผู้รอดน่ะ ไปไหนอะนี่คือเลือกเลือกเส้นทางไม่ได้แล้วเหรอ เวลาเลือกเหรอ โอ้โหตกเลอเลยครับพี่บ่าวเดินไปอีกหน่อยไม่ได้ด้วย
แน่ๆมีคน
เดินไงวะเดินถึงห่างได้วะ
มีคนยิงเรียกอ่ะ
ไม่ได้เหรอสุดผมนี่เหรอ
บ้านบ้านฝั่งเนี่ย
Watch out!
พลิกจริงหรือเปล่าเมื่อกี้
อ๋อเนี่ยผมอันนี้ผม อันนี้คืออะไร อ๋อพ่นน้ำโอ้โหกูลอยได้ปะวะ อู้พ่นน้ำดิ พ่นยังไง อ๋อปลาวาฬหมดน้ำอ๋อ
ไม่รู้
เฮ้ยกูลงไงอะ เอากูลงไงอะเอาเฮ้ย
กระโดดกระโดดเข้าข้างๆเข้าข้างๆ
เอา ข้างๆไม่ลงอะพี่
เดินไปเดินเดินไปที่ข้างๆเดินไปที่ข้างๆมันจะมีให้กดปุ่มออก
ไหนวะ
เดินไปจนให้ตกวานอ่ะ
อ๋อตรงกลางเลยเหรอ
ปุ่มพี่ซ้อนหรือเปล่าเนี่ย ปุ่มซ้อนปะเนี่ย
เออ ใช่อ๋อใช่เลยอันนี้อันนี้นี่คืออะไรอันนี้คือเลือก เลือกอะไรวะเอาเฮ้ยกูออกไงเนี่ย เฮ้ยกูไปเฮ้ยไหนปุ่มออกวะ
เอาดีๆพิกเอาดี
อ๋อปุ่มสองกับปุ่มนั่งชิบหายละกูอยากปรับปุ่มก่อนเลย เดี๋ยวก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเค
เอาปุ่มนั่งออกไปก่อน
ปล่อยกูไป
เออ
โอ้แล้วแม่งส่งมาโคตรไกลเลย ตายแล้วกู
ๆเดินโนท็อปยังอยู่เลย
โอ้ย โอ้รอบหน้ากูไม่มาด้วยละ
เราเราต้องนิ่งแล้วแหละ
โอ้แป๊บ เฮ้ยไม่เหมือนด้วยเออแม่งไม่เหมือนที่คุยกันไว้ดีกว่า ราคาปุ่มโดดเออเล่นดับอวานได้ของเล่นใหม่ เกือบได้นั่งเล่นยาวๆแล้วไง เกือบได้นั่งเล่นกับมันยาวๆแล้วไง พี่หายไปหลายวันผมนอนไม่ค่อยหลับเลยไม่ได้ดูพี่ก่อนนอนเอาดี
กระเบนมากระเบนมาบ้านบ้านกะเพรา
นี่กูเป็นยานอนหลับปะเนี่ย เพราะว่าฉันคือวิญญาณ
สองตัวพี่
ที่ทุกข์ทรมาน หลอกล่อนเธอมาตั้งนาน
หลังคาพี่
ไม่รู้ตัวว่าตายเฮ้ย นี่มันวานอีกตัวนึงว่ะ บักวานบักวาน
Help!
โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยตีนี้มันตี้อันนี้ดีกว่าที่ดักดีกว่า
ใช่
ตีเป็นตีเป็น
มาละ
ผมไปลงโซนไหนได้บ้างวะพี่
สามชั้นพี่ได้มันอยู่หลังคาบ้านแดง
เฮ้ ไปหาพี่ เข้าไปชั้นหนึ่งก่อน
Help!
โอ้
ชิบหายแล้ว
ผมลงชุบพี่ได้ ยิงขู่ไปละ อยู่ชั้นสามนี่หว่า
โอ้มันเอาดิ เออ บนหัวพี่
ดับว่ะโอเคพี่ เอ้าใครเนี่ย
เออพี่
เฮ้ย
โดดมาจากไหนวะ
หลังคาพี่หลังคา
ตีนี้แหละที่มันลุมหนูอ่ะแบบหมายถึงขับรถลุมหนูอ่ะ
เออมาดีมาดี
โอ้ย พี่เวลาให้ไวกว่านี้
ทักษะแม่งต่างกันว่ะโอ้โห ไอพริกแม่งเวลกินขาด รู้เลยเข้ามาหันซ้ายกูรอขวานี่เป็นไงโชว์ฉลาดไปทีหนึ่ง แหมแหโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยปลาวานมาโอ้ขอบคุณครับคุณกล้วย ไอ้ปลาวานของเท่ ขอบคุณครับอย่างเอาตามสคริปต์เป๊ะ ถือว่าเล่นตามบทเดี๋ยวลง stream ต้องไปจ่ายค่าตัวนักแสดงด้วยเนี่ย
เป้งเป้ง
พี่พีขอไก่พี่พี
เป็นไง ขอไก่เหรอไม่ขอใจพี่บ้างหรือจ๊ะ
เอาไก่มาก่อน
โอ้โหจังหวะนี้
ลวงหล่นกลางอากาศ แล้วพี่ดูชื่อเขาดิ เดี๋ยวตีสูงกันเก็บตีสูงกัน
ผมต้องกดจำกัดเขาไว้แล้วป่ะ
เฮ้ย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 
เอออย่าอย่าอย่า
อย่าทำอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย เหมือนฉันไม่เคย มีความหมาย เอาเลิกจัดอย่างเวอร์เออขอขอนั่ง act หน่อยได้ป่ะขอนั่ง act แป๊บได้ป่ะคุณผู้ดู easy โหแม่งเบเบว่ะ basic เลยอะพื้นฐานห้าเนี้ย standard เฮ้ยตัวอะไรมา
เบียดมา
กระเบนมาพี่กระเบนมา
ตัวอะไรมา ดูนะลงมาเป้ง
เอ้ยไปนู่นไปนู่นไปนู่น
แป๊ก เอาไปชุบเพื่อนเลยดิ
ชุบเพื่อนปะวะ
ทำตัวรักเพื่อนเลยโอ้โห smoke ขึ้นลืม
ครับ โอ้โห
มึงลูกใครเหล่าเต้าเนี่ย
รู้ตอนหรอกใคร
ได้โมเลยอืมขอบคุณครับพื้นฐานกดให้ห้าหมื่นห้าหมื่นเลยเหรอตอนนี้ยังสามหมื่นอยู่เลยนะ แม่งมาอีกตัวนึงละ ตรงไหนไว้หนุ่ม ทรงพัดเจริญไปเนี่ย
ส่งไหนวะ
แล้วตรงนี้มันชุบกันแล้ววะนี่
ชุบแล้ว
รักกันไว้เถิด
ตู้แช่นี้น่ากลัว
เราเกิดร่วมแดนไทยอ่ะ คนไทยด้วยกันไม่รักกันมึงจะไปรักใครวะ มัวแต่ฆ่าฟันกันเองจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง จริงไหม เราพี่พีคมาเหนือใครจะไหวเจ้าเจ้าถิ่นพี่ว่าเจ้าถิ่นไหว มาเหนือนี่พี่ไปไหนอะตะเกีย เชียงรายปะหรือเชียงใหม่ หรือว่าเชียงคาน ผมออกไปไหนไม่ได้เลยว่ะคนดู แม่งอึดอัดว่ะ
อยู่นี่แล้วพี่ไม่ต้องไปไหนพี่ กินไก่พี่
ไกลอะ
กินไก่กินไก่
เออหือวอง
กินไก่กินไก่
ฮ่าฮ่า
ดูวองดิ
อื้อ
วันนี้มองทางนี้เลยฮะ หันไปเลย เฮ้ยข้างหลังอย่าเพิ่งยิงถ้ามีคนมาชิดบ้านก็ช่วยด้วยนะเอ้ยมึงยิงฟองสบู่เฮ้ย เอามึงเอาดี เฮ้ยเฮ้ยใครยิงอีกใครยิงอะไรอะ
อุ้ยไม่ร่วงวะ
เข้าหลังเปล่าเข้าหลังหรือเปล่า
ตั้งบ้านเหรอ พี่ว่าลูกนี้โดนไหม
พี่ว่าห้าสิบห้าสิบต้องติดหน้าต่าง
ผมว่าไม่โดนว่ะ
อุ้ย
แม่งไกลจัด โอ้โหไม่ถึงว่ะ มันกิ้งเต็มที่แล้วแหละ โอ้แล้วคุณพี่ยังไม่พกวงพกเบิร์ดกันหน่อยอะ
เปลี่ยนมา
กระเบนอะเดี๋ยวยิงกระเด็นเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวยิงกระบาล บอก
ซัดกระบาลปลากระเบนหน่อยเว้ย มืออะไรอะ เอดับหรือบ้านเลดเป้าแก
ข้างหลังมึงยังเน็ตนะ ข้างหลังมึงยังเน็ตนะ
น่ากลัวพี่ พี่ผมกลัว ตัวสั่นหมดแล้ว <laughs> กลัวกลัวกลัว
น่าจะ sniper นะ
เออดูทรงแล้วตีไรเฟิลเนี่ยไอตัวเนี้ยเด็กซุ้มเฮียหงแน่เลย ตีศูนย์ผมทำอะไรกับมันได้บ้างวะ
smoke อะ
ดูเถอะ
ตอนเนี้ย มอตี
ไม่ได้สักอย่าง
โอ้โห ตีศูนย์ไร้ค่า
มันสโมกจะชิดหรือเปล่าวะ
ตีหมอนกลางแดดดีกว่า
ถ้าหนึ่งหนึ่งก็ได้อยู่แต่ถ้าหนึ่งหนึ่งนะ
พี่ว่าสโมกมันจะชิดเนินหน้าวะ
มันมาไม่ถึงอ่ะพี่เชื่อผมปะแต่ข้างหลังอ่ะมันกำลังคืบคลานมาเรื่อยๆแล้ว แต่มันอยู่ในวงอ่ะมันไม่ต้องมาก็ได้เนี่ยความจริง กูเปิดเนี่ยเปิดหลังเนี่ย โหแล้ววงเราต้องไป โอ้ยมาแล้วนี่
มาแล้ว
ออกมาจากต้นไม้เลย
เป็นไฟเด็กเลย
รถเป็นเนตหรอ
เพื่อนมึงไม่ได้รักมึงจริง
ไปก่อนหนึ่ง
ตรงนี้สอง หนึ่งตรงนู้นมันเกิดสองละ
แต่เราต้องไปว่ะ
วงพลิก
อืม
ห้าสิบวิสบายสบายเวลาเหลือ
ผมออกไปทางนู้น
เฮ้ยอ่ะกี้มันอะไรวะมันพุ่งไปเหรอ
ใช่เหมือนจะพุ่ง
เข้าบ้าน
ฟิก
พี่ คำเดียวเลยพี่เชื่อใจ สั้นๆ
โอ้โหเฮ้ย
พี่ไม่เชื่อใจผมพี่จะเชื่อใจใครวะใช่ปะ
น่าดิ
รู้อยู่ไอ้พิกทำให้ตลอด
ก็เหลือ โอ้โห
พี่จะเอา
สองตัวเฮ้ยเฮ้ย
เอาจริงดิ โอ้โห อ๋อของ
เอ้าโดน
เอา
จริงละ
ไฟใคร
สวย
เปล่า
อย่างนี้สวยเลย
ข้างหลังโดดป่าวะ
เอ้า
แอบเสียวๆอยู่พี่ ซ้ายหนึ่ง กูไปขวา
พี่เหลือตัวเดียวพี่
เชื่อใจเชื่อใจ เชื่อใจ
อ้าว
เชื่อใจเชื่อใจ เชื่อใจ
เอาเว้ย พลิกของแท้
อ้วนไม่เลย